ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ท่านกำลังรับชม Koonguy Channel นั่นเองนะฮะ ก็ อย่างที่บอกกันไปในคลิปที่แล้วนะฮะ เสียงไก่ขันไม่ใช่แล้ว <laughs> ก็อย่างที่บอกกันไปในคลิปที่แล้วเนาะว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาตกปลากันนะครับ อ่า ผมอยากได้ name tag เนาะนะครับ ผมก็ มานะครับ ก็ก่อนที่จะมาตกปลากันเนี่ยนะครับ เราต้องทำที่ตกปลาก่อนดีกว่า ความจริงจะตกตรงไหนก็ได้แหละ อยากจะกระโดดตกอย่างนี้ก็กระโดดเลย นะฮะ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่เป็นทางการเท่าไหร่ <laughs> นะผมเล็งไว้ผมจะทำตรงนี้เป็นทางเข้าไปตกปลานะครับ อืม เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆครับขำๆไป นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวจะมาทางนี้หน่อยแล้วกัน นะครับ องศาผมว่าผมมองแล้วมันยังไม่สวย อ่า นะครับผม เดี๋ยวเรามาทำลานที่ยื่นออกไปตกปลาเล็กๆน้อยๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวอยากได้ อ่า เป็นเหมือนแอ่งตกปลาดีกว่านะครับผม เหมือนเป็นเพิงดับเพิงที่ไว้สำหรับตกปลาอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่า โอเค นะครับ อาจจะมีเสียงไก่แถวบ้านขันเยอะนิดๆหน่อยๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเสียงผมผิดปกติก็ต้องขออภัยนะครับ พอดีปวดฟันอยู่นะครับ ตอนนี้ปวดฟันมากเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยนะ แต่ว่าอยากทำวิดีโอ <laughs> นะครับ คืออันนี้ไม่ได้โม้ครับนะ แต่มันปวดฟันจริงๆนะครับ อ่า ใครจะไปโม้ว่าว่าปวดฟันเนี่ยนะครับ โอเค มา ก็เดี๋ยวเราสร้างเป็นแบบไหนดี ผมยังไม่รู้นะว่าจะทำแบบแปลนเป็นแบบไหนนะครับผมยังไม่รู้เลยนะครับ อ่ะ แต่เอามาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ อ่า ตัวเฟรนช์เอามาอีกหน่อยแล้วกัน โอ้โห ความจริงก็เกิน เหลือเกิน เกิน เหลือแหล่ด้วยซ้ำนะฮะ อ่ะ คือเหมือนทำเป็นแค่ที่ตกปลาขำๆเล็กๆอะครับนะฮะ โอเค ต่อมาอย่างนี้ อ่า อย่างนี้ก็ได้ ต่อมาอย่างนี้ครับนะฮะ สักประมาณ สามบล็อกเนาะ สามบล็อกนะครับ อ่า แล้วตรงนี้เอาเป็นอะไรดีอะ อย่างนี้แล้วกัน เนี่ย อ่า อย่างนี้ก็ได้ครับ อย่างนี้ก็ได้นะ เออ ก็สวยไปอีกแบบนะผมว่านะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยต่อนี่เพิ่มมาไง เขาเรียกว่าอะไรเดียนี่ รั้วนะครับ อ่า อย่างนี้ก็สวยครับ อย่างนี้ก็สวยนะครับ อ่า นี่ ตรงนี้เป็นเหมือนท่าไว้สำหรับตกปลาแล้วกันเนาะนะครับผม เดี๋ยวผมทำไอ้นี่ยื่นมานิดนึง อ่ะ อ่า มันดูเตี้ยไปนะครับ เดี๋ยวผมต่อขึ้นมาอีกหน่อย อืม โอเค นะครับ อันนี้คือทำจุดที่ไว้สำหรับตกปลาเฉยนะนะครับ คือเราจะตกปลาตรงไหนก็ได้ครับ แล้วแต่เลย อันนี้ไม่ว่ากันนะฮะ แต่นี้ผมอยากทำเอาสวยเฉยๆนะฮะ <laughs> ทำหิ้งเอาไว้เอาสวยทำสถานที่ไว้สวยๆเฉยๆครับนะฮะ อ่า เนี่ย มันดูสวยปะล่ะ เนาะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปทำเบ็ดตกปลากันดีกว่าครับ ความจริงเบ็ดตกปลามันจะทำก็ตกได้เลย ไม่ต้องมีโต๊ะ enchant นะครับ อันนี้พูดไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าผมที่ผมอยากจะมีโต๊ะ enchant เนี่ยนะฮะ เพราะว่า คือตัวผมเองเนี่ยนะครับ อ่า อยากจะให้เบ็ดเนี่ยมันมีประสิทธิภาพนะฮะคือตกปลานี้ดีดีๆอะไรเยอะๆขึ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราของไร้สาระเก็บไม่ให้หมดก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค นะครับก็อาจจะอย่างที่บอกครับถ้ามีเสียงไก่ขันก็ต้องขออภัยจริงๆนะฮะคือผมก็รำคาญมากๆนะครับแต่ว่าคือทำอะไรกับมันไม่ได้นะครับผม นะฮะผมก็ พูดอะไรมากไม่ได้นะครับในเรื่องนี้นะฮะ โอเค นะครับอ่า เอาของเก็บนะครับส่วน stick มาเดี๋ยวเราทำเบ็ดกันนะครับ ก็วิธีทำเบ็ดนะทำง่ายๆนะก็เอา stick มาวางเป็นรูปเฉียงนะครับผมแล้ว string วางลงอย่างนี้นะครับก็ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราทำเบ็ดสองอันนะครับผมจะ enchant เป็นจำนวนสองครั้งนะครับ โอเคเก็บ material ไป นะครับแล้วก็เดี๋ยวเอา lapis มานะครับนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าในการ enchant ต้องใช้ lapis คือเราจะเลเวลอะไรก็ได้นะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับคือจะเลเวลอะไรก็ได้ enchant นะ แต่ผม เล็งไว้ผมชอบประมาณสามสิบนะครับ Unbreaking นี้ก็คือมันน่าจะพังช้านะครับเนี่ย option Unbreaking นะฮะเท่าที่ดูเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าเปลี่ยนวันถ้าเปลี่ยนวันน่าจะมันน่าจะอ่าทำการ เขาเรียกว่าอะไรเดียเปลี่ยน option หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ คือครั้งแรกดาบผมก่อนหน้านั้นที่เราเอาอัดกันไปมันขึ้นว่า knockback ใช่ไหมตอนนี้ ก็ยัง knockback อยู่เดี๋ยวผมลองตีดูเดี๋ยวผมลองตีดูก่อนแล้วกันอันหนึ่ง มันอาจจะมี option อื่นตามมาครับนะต้องลองดูครับมา ไม่มีเสียงนะครับอ่าโอเคอันนี้น่าน่าสนใจครับนะฮะ น่าสนใจโลนี้ไม่แน่ใจแต่ Unbreaking สามนี่คืออ่า มันน่าจะตกไวมากขึ้นหรือเปล่าฮะ lure นี้น่าจะใช่นะครับผมส่วน Luck of the Sea เนี่ยคือมันมีโอกาสได้พวกของหายากนะครับอ่ะนี่อันนึง อ๋อโอเค option คล้ายกันเลยนะครับไม่ใช่คล้ายมันใช่เลยแหละนะฮะทั้งสองอัน เปลืองเวลาไหมเนี่ยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปตกปลาในทะเลหาของหายากกันดีกว่านะครับผม โอเคนะครับมาระหว่างนี้เดี๋ยวผมค่อยเปิดในมือถือบอกนะครับว่ามีพวกของอะไรหายากบ้างนะฮะอ่า โอเคนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ โอเคครับนะฮะก็พอดีไปไล่ไก่ให้ไปไกลห้องหน่อย <laughs> นะฮะพอดีมันมาขันซะใกล้ห้องเลยนะฮะอ่าโอเควิธีตกปลาก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับก็คลิกขวาไปนะครับหย่อนเบ็ดลงไปก็ได้แล้วนะฮะเอา ไอปลาหมึก <laughs> มาเกี่ยวเบ็ดเฉยนะครับ อืมเบ็ดแม่งลอยซะงั้น นะครับคือบางทีมันจะมีบั๊กมันไม่รู้เป็นบั๊กหรืออะไรนะฮะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ มันเป็นอย่างเงี้ยผมโคตรรำคาญเลยนะครับเวลาตกปลาทีไรนะฮะ อ่ะ โอเคเหมือนน้ำไม่ลึกพอหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ นะครับก็รอดูครับนะมันจะมีตัวเหมือนคลื่นอะไรนะฮะสักอย่างนะครับไปหาตัวเบ็ดเรานะครับ ก็พอมันกินเบ็ดแล้วปุ๊บเราก็ตกได้แล้วนะครับผม อ่ะ ไม่น่าจะได้ฮะนะครับ ไม่น่าจะได้ อันนี้มันดูเหมือน bug ลอยเหนือเหนือน้ำเลย มันไม่เหมือนเบ็ดมันอยู่ในน้ำนะครับ อ่ะมามามา อ่ะได้แล้วนะครับ เนี่ยเราได้แซลมอนดิบมาอันนึงนะครับ เดี๋ยวผมเอากล่องมาดีกว่านะครับผม ก็เดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อนว่าอัตราการตกปลามีมีโอกาสได้อะไรบ้างนะฮะ อ่า เดี๋ยวเอา craft กล่องก่อนนะครับ เดี๋ยว craft กล่องก่อนนะครับ เอาสักกล่องเล็กก็พอเนาะ กล่องไม่จำเป็นต้องใหญ่หรอกผมว่าว่าอย่างนั้นนะ คือเราไม่ได้ทำเวอร์อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับผม โอเค อ่ะโอเค เสียงไปไกลไปขันไกลบ้านอยู่นะ <laughs> ขออภัยจริงๆครับที่ก่อนหน้านี้มันมาขันซะใกล้เลยนะฮะ โอเค อ่า ผมเอากล่องไว้ไหนดีเนี่ย ตรงนี้ดีป่ะครับอ่า ตรงนี้ก็ได้นะครับ มันดู มันดูเป็นเหมือนกล่องที่ไว้สำหรับเก็บของดีนะ อ่ะ ได้ดอกแซลมอนมานะครับ คือแซลมอนดิบนะครับ คือเอาเราก็เอาไปปรุงทำอาหารได้ นะครับ อ่า ตามใจเราเลยนะครับ อ่ะตรงนู้นก็ตกได้อยู่นะ โอเค คืออัตราที่จะ drop ได้เนี่ย พวกปลาทั่วไปก็จะมีปลาธรรมดานะครับ แล้วก็มีแซลมอน มีอ่า cuttlefish นะครับ หรือพวกนี้คือปลาการ์ตูนนะครับ แล้วก็มีปลาปลากระเป้านะครับผม อ่ะเฮ้ยมีอะไรมาแล้ว อ่า ได้แซลมอนอีกแล้วนะครับผม โอเค แล้วก็มีโอกาสได้พวกพวกสมบัติอะไรอย่างนี้ครับนะฮะ อ่า นะครับผม เช่น อ่า เดี๋ยวเป็นหนึ่งนี่ไง name tag นะครับ ก็คืออาจจะมีได้ธนูนะครับ หนังสือที่มี option enchant นะครับผมอย่างเช่นอาจจะได้ enchant เช่นดาบคมเงี้ยก็เอาไป enchant กับดาบได้นะครับผม เราไม่ต้องไปสุ่มหา หรือว่าเอาดาบไปตีเลยนะครับ คือเราสามารถเรียนรู้ได้เลย เอาไปเอาไปตีเรียนรู้ได้เลยกับ anvil ถ้าจะไม่ผิดนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะมีเบ็ดตกปลานะครับ เบ็ดตกปลาเก่าๆได้จากการตกปลาด้วยนะครับผม name tag ตะกี้แหละนะฮะ ที่ได้มานะครับ ก็ name tag เนี่ยมันเป็นสมบัตินะฮะ ก็คือคุณสมบัติของมันก็คือจะสามารถตั้งชื่อได้นะครับผม เอาไว้ตั้งชื่อแค่นั้นนั่นแหละ ผมจะเอาไปตั้งชื่ออ่าจิมมี่กับบัวลอยอย่างที่บอกนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมได้มาหนึ่งแล้วจุดประสงค์ผมคือสองอันนะฮะ แล้วก็ยังเหลืออีกอันนึงก็คือเป็น saddle ก็คือเป็นอาน นะครับผม เอาไว้ขี่หมูขี่ม้าก็ว่าไปแล้วแต่นะฮะ แล้วก็มี lily pad ก็คือใบบัว ซึ่งมันไม่จำเป็นเพราะเราหาได้ที่นี่อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็มีพวกขยะเหมือนกันก็เป็น พวกจาน พวกเบ็ดนะครับ พวกหนังรองเท้าหนัง เนื้อเน่า stick อะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาตกกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ คือยิ่ง option เอ Luck of the Sea เยอะเนี่ยผมว่ามันน่าจะได้เยอะ ได้โอกาสดีหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ อ่าโอเค เท่าที่เปิดในเว็บดู Luck of the Sea เยอะนะฮะ มีส่วนนะครับผม อย่างเช่นถ้าไม่ enchant เนี่ย คือถ้าไม่ enchant เนี่ย อัตราที่ name tag จะออกตะเกียบมัน ศูนย์จุดแปด นะฮะ แต่ว่าพอผม enchant เป็น Luck of the Sea สาม ปุ๊บเนี่ย นี่คือขั้นสูงสุดแล้ว Luck of the Sea นะครับ อัตรามันออก หนึ่งจุดเก้า นะครับผม โอเคมาอีกแล้ว มานะครับเราจะมาดูกันว่าเราจะได้ name tag อีกอันเมื่อไหร่นะฮะ <laughs> จุดประสงค์คือหา name tag ครับแค่นั้นนะฮะจริงๆ <laughs> ที่ที่มาตกปลาเลยนะที่ผมบอกผมอยากตกปลาเนี่ยคือผมอยากได้ name tag มาตั้งชื่อจิมมี่ <laughs> นะฮะนี่คือเรื่องจริงเลยนะครับผมเรื่องจริงเลย <laughs> โอเคนะครับพูดถึงตกปลานะโอ้โหสมัยตอนเด็กผมไปตกปลาบ่อยมากเลยกับพ่อผมนะ อืมอ่าได้ name tag และสองอันกลับ <laughs> โอ้ยไอ้บ้าถ้างั้นเราไปตกอย่างอื่นแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราตกให้ได้อานหมูก่อนแล้วกันให้ได้อานก่อนแล้วกันแค่นั้นพอนะครับเนาะ โอเคนะตอนเด็กหูบ้านผมนี้พ่อเขาเป็นคนที่ชอบตกปลามาผมก็มีโอกาสได้ไปตกปลาบ่อยๆนะตอนเด็กกับพ่อแต่โตมาไม่ได้ตกหรอกนะครับผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าเบื่อตอนโต ไม่ใช่อะไรหรอกคือ <laughs> มันต้องไปนั่งรออะไรนาน <laughs> ถ้าเป็นชีวิตจริงนะนะครับผมแต่แต่มันผมว่าตอนเป็นวินาทีที่ เคยลองตกเองได้ครั้งหนึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่ก็ มันก็ตื่นเต้นดีนะแต่ก็น่าสงสารปลา <laughs> นะครับ เออแต่พูดถึงนะจะเล่าให้ฟังมันมีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปตกกับครอบครัวสามคนพ่อแม่ลูก คือจุดตรงนั้นรู้สึกว่าคุยแล้วหลายทั้งครอบครัวก็คือมันไม่มีปลาแน่ๆ แต่คือก็มีเบ็ดคนละอันเลย นะครับแล้วอยู่ๆไอ้เบ็ดเบ็ดผมแม่งตกได้ <laughs> นะฮะคืออยู่ๆเบ็ดผมแม่งตกได้เฉยนะฮะคือทั้งที่ทุกคนบอกว่าตรงนี้มันไม่มีปลานะ <laughs> โอ้ผมนี่ด้วยความที่เป็นเด็กคือและเป็นเป็นการ ดึงปลาขึ้นครั้งแรกในชีวิตเว้ยนะครับคือโอ้โหได้ name tag มาสามอันแล้วคือถ้าหลายคนรู้จักกันตกปลาเนี่ยคือเขาให้หมุนเหมือนพวกแบบคันโยงคันโยกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือค่อยๆดึงมาเงี้ยไม่เคยเคยดูในการ์ตูนมาใช่ไหมฮะแบบเวลาหูตกปลาตัวใหญ่ๆตามทะเลเนี่ยแม่งกระชากเต็มแรงเลยผมก็ทำอย่างนั้นเลยปลาหลุดเลย <laughs> นะฮะคือแบบโอ้โห เอาแขนดึงเต็มที่นะฮะ อ่ะได้ธนู enchant มาเว้ย มีโอ้โห option ดีเนี่ยนะครับก็คือธนูกระสุนไม่มีจำกัดนะครับแล้วก็ unbreaking ก็คือพังช้าด้วยนะฮะเออดีเหมือนกันนะ ถือว่าแทนที่กันได้เลยนะครับผม ถือว่าดีเลยนะครับอ่า นะครับ อืมแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นความประทับใจและการตกปลา <laughs> อันนี้เป็น แถวมันเป็นคลองนะเป็นเป็นคลองคือผมจำได้ว่าผมไปนั่งดูพ่อตกปลานะแล้วก็ตกตกอยู่นั่นแหละ คือก็เหมือนจะตกได้หูแต่จำได้ว่าเขาบอกว่าหูอะไรก็ไม่รู้ตัวใหญ่มากนะครับคือดึงไม่ขึ้นคือบอกเขาบอกเลยว่าดึงไม่ขึ้นคือน้ำมันลึกมากผมก็เฮ้ย คือมันเป็นคลองผมก็ตกใจเฮ้ยมันเป็นปลาอะไรวะ คือด้วยความเป็นตอนเด็กตอนคิดเฮ้ยมันฉลามยีเหรอในนี้อันนั้นเผื่อคิดไปแวบหนึ่งไปไปมามาโหแม่งเป็นแคปกระบะ <laughs> ใครไม่รู้เอาแคปกระบะไปทิ้งในคลองนะโอ้โห คือแบบ ดึงแบบตก ตกใจเลยคือมันมามามาทั้งแผงเลย <laughs> นะฮะเป็นไอที่เป็นพลาสติกที่แคปพลาสติกที่อยู่ด้านหลังรถกระบะเออมาทั้งแผงเลย ก็ตกใจดีเหมือนกันนะครับ ก็มีอีกหลายอย่างนะที่เป็นความทรงจำดีเหมือนกันนะเกี่ยวเรื่องการตกปลาเนี่ยฮะ แต่ว่าส่วนมากคือถ้าทางบ้านออกไปตกอะไรอย่างเงี้ยผมจะเลือกไม่ค่อยอยากจะไปมากกว่านะพอเริ่มโตขึ้น เพราะว่าไม่รู้ว่าผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ผมว่า <laughs> ผมด้วยความที่อาจจะเป็นด้วยว่าคือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบรออะไรด้วยแหละนะฮะนิสัยผมนะผมก็เลยรู้สึกว่าผมไม่เหมาะอะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะครับ ผมทำแล้วผมหงุดหงิดอะนะฮะ ผมเลยว่าผมอยู่บ้านดีกว่าอะไรประมาณนี้นะฮะแต่อันนี้มันมี option ดีเหมือนกันนะเนี่ยดูดิคือถ้าคนทั่วไปตกอันนี้ดูนะอย่างที่ถ้าไม่ enchant เนี่ยผมว่า แป๊บๆจริงๆนะครับแป๊บๆเอ้ยไม่ใช่แป๊บๆนานเลยล่ะกว่าจะได้แต่ละตัวนะฮะดูดิอันนี้เรามี option ดีๆนะครับ มันก็เลย ได้ไวนะฮะโมแป๊บเดียวเองนะฮะเงียบกริบเลยนะฮะเนี่ย <laughs> เงียบกริบเลยนะ saddle นะขอ saddle แล้วจบคลิปนี้กันเลยแล้วกันนะครับผม คือคลิปมันเพิ่งเริ่มไม่ถึงสิบนาทีก็คือจะรีบจบมันก็เวอร์ไปนะฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเอา saddle ไปขี่พวกหมูอะไรอย่างงี้เนาะเออเดี๋ยวเราขี่หมูเออเอาไปขี่หมูแล้วก็เอาหมูมาไว้ที่นี่แล้วก็มาทำฟาร์มหมูด้วยอ่าเยี่ยมนะฮะ <laughs> โอเค นี่ครับ saddle จะออกไหมเนี่ยนะครับ หนังวัวมันก็ออกแล้วนะธนู enchant ก็ออกแล้วนะครับ ต้องรอครับนะต้องรออย่างนี้ มืดอีก <laughs> มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะเอ้ยแต่เห็นออร่าอยู่นะครับ อ้าวไม่ติดนะครับ โอเคมา เดี๋ยวมานี่ก่อนนอนก่อนดีกว่านะฮะ จะได้สว่างเราจะได้เห็นตอนไอ้นี่เนาะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราเอา name tag มาตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงของเราเลยดีกว่านะครับจิมมี่กับบัวลอย นะครับแล้วบัวลอยเขียนไงว่าภาษาอังกฤษ น่าจะเขียนฟอนต์ไทยได้มั้งนี่ครับเดี๋ยวลองดูนะฮะ <laughs> โอเคจิมมี่ก็ชื่ออังกฤษไปเลยครับนะเป็นหลักหลักข้ามสายพันธุ์ครับนะฮะ อ่าอันนี้บัวลอยครับ ใส่ให้ใส่ให้ได้ไหมอ้าวไม่ได้เหรอตกลง มาใส่ให้สัตว์ไม่ได้เหรอ อ๋อนึกออกแล้วผมต้องทำ anvil ก่อน ผมต้องทำ anvil ก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ฮึบ anvil anvil คือมันต้องทำที่ตีเหล็กก่อนนะครับผม อ่าผมอันนี้ผมลืมไปนะครับ โหมันต้องการ iron เยอะเหมือนกันนะเนี่ยผมมี iron ไหมเนี่ย ไม่มี iron ว่ะ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า <laughs> นะครับ ผมได้เอา iron ไปเก็บที่อื่นบ้างไหมไม่นะครับไม่ไม่ โอเค <coughs> โอ้ยขออภัยครับนะฮะ โอเคตอนนี้รอแป๊บหนึ่งนะครับรอ iron เผาก่อนนะฮะ โอ้มี iron เต็มเลยนะครับยังไม่ได้เผานะ <laughs> โอเค มาตอนนี้เราก็ไปตกปลาก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเอา name tag มาใช้นะฮะ โอเคมา ขอ saddle สักอันหนึ่งพอเลยจบนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับ เออหรือไม่ก็เอาอันนี้แล้วกันสองอย่างอ่าปลาปักกระเป้ากับ saddle นะฮะคืออย่างใดอย่างหนึ่งมาจบคลิปนี้เลย <laughs> นะครับถ้าได้ปลาปักกระเป้ามาเนี่ยคือชีวิตจริงเราก็รู้กันอยู่นะครับว่ามันเป็นอะไรที่ห้ามกินนะครับ นะครับมันเป็นอะไรที่ห้ามกินนะมันมีพิษ นะครับผมผมว่าเดี๋ยวผมจะได้มาเดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะฮะอ่าได้ saddle เฉยนะครับ แม่งมันแม่งแม่งอยากให้เรารีบจบคลิปอะไรขนาดนั้น <laughs> นะฮะเออ อ่ะตกเล่นๆอีกนิดนึงแล้วกันนะครับผม ผลสุดท้ายเราต้องเหวี่ยงไปให้ไกลๆนะครับผมใกล้ๆนี่ไม่ได้นะแม่งลอย <laughs> โอเค ไม่ว่ากันนะครับผม อ่า ตะกี้เหมือนเห็นออร่าน้ำแล้วนะแม่งหายไปเฉยเลยนะฮะ <laughs> เฮ้ยเหมือนมาแล้วเหมือนมาแล้ว แต่ผมไม่เห็นมันอะไรว่ายไปหานะ ผมเห็นแค่มันเห็นไหมอ่าเด้งๆนั่นไงฮึบอ่าเป็นปลาธรรมดานะครับผม ผมอยากรู้ว่าคือในเนี้ยมันมีสมบัติอะไรเยอะแยะ <laughs> คือความจริงเราสร้างอ่าบ่อน้ำโง่ๆไว้ก็ได้ครับนะฮะซึ่งเอาน้ำมารินใส่เองมันก็มีสมบัตินะ <laughs> อันนี้ก็มันก็ตลกดีเหมือนกันนะครับผม <laughs> แต่ได้บรรยากาศดีนะนะครับดูจากจุดที่เราสร้างเนี่ยฮะมันได้บรรยากาศดีผมว่านะครับ โอเคแล้วก็มีปลาหมึกว่ายอยู่เรื่อยๆนะ <laughs> อ่ะหรือไม่ก็อาจจะเป็นสมบัติอีกสักชิ้นหนึ่งก็ได้เดี๋ยวพอนะครับผม เอาเป็นสมบัติอีกสักชิ้นก็ได้ครับ อ่ะ ตอนนี้ก็รอครับนะฮะรอ มันกินอ่าได้ธนูเป็น enchant อีกแล้วนะครับผม ได้ anvil โอเค ถ้างั้นก็โอเคเลยครับเดี๋ยวผมเอาไปเออ ไม่ใช่ anvil ได้ power นะครับ <laughs> หัวคิดแต่เรื่อง anvil ไงตะกี้บอกว่าอยากจะทำ anvil นะได้ธนูนะครับมี option พลังสามนะครับผมอ่าอันนี้ไม่มีฐานเฉย อืม ไม่น่าเลยฉันไม่น่าพลาดเลย มาเอามาก่อนมา เอามาก่อนโอเคเดี๋ยวเราทำ anvil เลยครับนะฮะ ผมจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิด anvil มันต้องใช้ iron block ด้วยหรือเปล่าน่าจะใช้นะครับ น่าจะใช้นะฮะ iron block ก็คืออ่า บล็อกบล็อกบล็อกเหล็กกันแหละนะฮะ น่าจะพอแล้วมั้ง สี่อันใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด แป๊บหนึ่งนะผมลืมวิธีทำ นี่นี่น่าจะอย่างนี้อ่านะครับวางอย่างนี้ก็จะได้ anvil แล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเอามาย่อยกัน <laughs> เปลืองเหล็กนะฮะโอเคเดี๋ยวเรา anvil ไปวางจุดที่เราก็รู้ว่าควรวางไว้ตรงไหนนะครับผม เอาวางตรงนี้แล้วกัน อ่า โอเคนะครับคือการใช้ anvil มันก็เสีย อี เอ็กซ์ พี อีกแหละนะฮะอย่างเช่นเราจะรวมธนูเนี่ย มันก็เสีย เอ็กซ์ พี นะเห็นไหมสิบหกเลยนะฮะไม่คุ้มด้วย <laughs> นะครับแต่ก็ดีกว่าที่เราจะต้องมาสุ่ม option นะคือ anvil เนี่ยมันสามารถรวมอ่า เขาเรียกว่าอะไรรวม option ของอาวุธได้นะครับผมแล้วก็ซ่อมอาวุธได้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมธนูมันก็บวก power สาม อะไรก็ว่าไป unbreaking สาม infinity ด้วยนะครับ แต่ในกลับกันถ้าเรารวมอย่างเงี้ยความใส่ในช่อง crafting คือ option มันหายเลยนะ นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวต่อมาผมตั้งชื่อให้ name tag ก่อนนะครับผมนี่ name tag เราสามารถเปลี่ยนตั้งชื่อได้ทีนี้เราพอเราไปคลิกขวาเราก็จะสามารถตั้งชื่อได้เลยนะฮะอย่างอย่างอันนี้ก็บัวลอยแล้วกัน บัวลอยนะครับผมก็ตั้งชื่อว่าบัวลอย อ่ะเสีย เอ็กซ์ พี แค่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ เอ๊ะเสียเลเวลแค่หนึ่งนะครับแล้วก็ จิมมี่อ่า จิมมี่นะครับบัวลอยกับจิมมี่อ่ะเดี๋ยวอีกอันนึงตั้งชื่อว่าจอแดนแล้วกัน <laughs> เราอยากรู้ว่าเป็นใครนะฮะเดี๋ยวรอดูกันนะครับจอแดนนะครับ จอแดน อ่าโอเคอันนี้อะไรเนี่ยบัวลอยนะบัวลอยอยู่ข้างหน้านะครับอ่ะอันนี้ให้บัวลอย เจ้าชื่อบัวลอย จิมมี่อยู่ด้านใน นะครับ อ่า นะครับ <laughs> ตั้งชื่ออย่างนี้เลยนะง่ายๆครับนะฮะอ๋อต้องมาใกล้ๆถึงจะเห็นชื่อนะแน่นอนครับคนนี้ชื่อจอแดน นี่โอ้โหเรามีชื่อทุกคนที่นี่ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันนะฮะก็เรายังตกไม่ได้ปลาปักกระเป้าจริงแต่ไม่ผมไม่สนใจแล้วครับนะฮะ <laughs> โอเคแล้วก็เดี๋ยวเอาพวกปลาเก็บก่อนแล้วกันนะครับผมโอเค ก็อาจจะขออภัยนะครับที่คลิปนี้จบไวนะครับพอดีปวดฟันด้วยนะในระดับหนึ่งนะครับผม โอเคแล้วก็มันได้ของไวด้วยนะฮะได้ name tag มาตั้งสามอันคือครั้งแรกกะจะหาสองอันหูคิดว่ามันคงนานมากๆได้ออกมาแต่ปลาคือแต่เบ็ดเรา option ดีมากนะครับมันก็เลยได้ของดีนะครับ หมาแม่งจะแข่งเห่าไปไหนวะเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะก็เหมือนเดิมครับชอบก็กดไลค์กดสมัครรับข้อมูลเพื่อเป็นกำลังใจด้วยเนาะเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ